สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เรื่องการเสี่ยงหวย รับทรัพย์รับโชค รวยรวยรวยประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 63 ฉะนั้นจึงมี 5 ราศีที่จะมีเกณฑ์โดดเด่นที่จะ มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคนั้นก็คือ 1 ก็คือ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนของการเงินโคจรเข้าสู่เรือนของโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชค จึงทำให้มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของลาภผลหรือรายได้ ฉะนั้นเลขที่โดดเด่นประจำ งวดนี้ก็คือเลข 2 และเลข 0 นะคะ ราศีที่ 2 ก็คือ ชาวราศีสิงห์นะคะ เนื่องจากดาวเจ้าเรือนลาภะของท่านโคจรเข้าสู่เรือนของการเงินเขาเรียกว่า ลาภะกดุมภะ ซึ่งโคจรและได้ตำแหน่งที่ดีด้วย คือได้ทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดแสดงถึงมีเกณฑ์ที่จะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภและได้ลาภได้ผล และก็ อีกจังหวะหนึ่งจะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเสริฐในเรือนของปุตตะ ปุตตะนี่คือการเสี่ยงโชค จึงเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือบุตรบริวารจะนำโชคนำลาภมาให้ท่าน ฉะนั้นเลขที่โดดเด่นนั้นก็คือเลข 4 เลข 6 นะคะ แล้วก็เลข 5 และเลข 7 ด้วย และราศีต่อไปก็คือราศีที่ 3 ราศีพิจิก ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรได้ทั้งเกษตรและมหาอุด จึงเป็นเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ อย่างโดดเด่น ก็คือเลขที่จะนำมาในเรื่องของการเสี่ยงโชคที่โดดเด่นนั้นก็คือเลข 4 และเลข 6 และราศีที่ 4 นั้นก็คือ ชาวราศีธนูนะคะ ซึ่งจะมีเกณฑ์โดดเด่นเนื่องจาก มีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามานะคะส่องแสงในเรือนของลาภผลหรือรายได้ และดาวพระจันทร์โคจรในเรือนของปุตตะคือเรื่องของการเสี่ยงโชค ฉะนั้นที่เลขที่โดดเด่นนั้นก็คือเลข 2 เลข 0 เลข 1 หรือจะให้เด็ก จับโชคจับลาภให้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่โดดเด่น ลำดับสุดท้ายราศีที่ 5 ก็คือ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยมีดาวเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรเข้าเรือนของการเงิน ซึ่งมากระตุ้นในเรือนของการเงิน แสดงถึงที่จะมีลาภผลหรือรายได้ และยังมีดาวพระเกตดาวที่มาสปาร์กนะคะ ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคลาภความสำเร็จเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนของโชคลาภด้วย ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์ที่โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงหวยเสี่ยงโชคนะคะสำหรับเลขที่โดดเด่นประจำ เดือนนี้ก็คือเลข 2 เลข 0 และเลข 9 ในเรื่องของการเสี่ยงหวยรวยโชคนะคะ มันก็มีในเรื่องของความเสี่ยง ฉะนั้นก็โปรดใช้ในเรื่องของวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ส่วน คนที่มีโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภก็ขอให้มีประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภรายได้ได้เงินก้อนโตๆด้วยนะคะ